สวัสดีครับพบกันในช่วงที่ 3 กับรายการทำนายทายทักนะครับกับผมอาจารย์ขจรแฟร์สุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวรับสายต่อไปเลยแล้วกันนะครับ มีไหมเอ่ย นะฮะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเลขศาสตร์นะครับแล้วก็วิชาทักษะพยากรณ์นะครับ นะฮะ ทักษะเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะโบราณนิดนึงนะครับมีแค่8ช่อง8ตารางนี่แหละแต่ทายกันสนุกเหลือเกินนะครับสวัสดีครับคุณแก้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแก้วเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
27 มีนา14ค่ะ ปีกุลค่ะ
27 มีนา14นะ
ค่ะ
14 ปีคุณตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับ
41ค่ะ
เต็ม41
ย่าง 42
ย่าง42โอเค สักครู่นะครับเกิดวันเสาร์นะ
ค่ะ
2 6 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวพอ42เต็มมันจะมา43โอเคครับ ผมจะทายทำนายเป็น2ช่วงของอายุนะ
ค่ะ
ช่วงนี้42ย่าง11 41ย่าง42นี่นะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะถือว่าช่วงปัจจุบันเนี้ยก่อนที่ถึงวันเกิดมีนาเนี้ยเป็นช่วงนี้ถือว่า ให้อดทนมากๆเพราะ มันรับเป็นแค่ช่วงเคราะห์เข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือราหูกำลังแทรกพระรหัสราหูมาคุมดวงชะตาทำอะไรมักจะติดขัดเบื่อหน่ายทำงานมักจะมีความเบื่อหน่ายอยากจะออกอยากจะเปลี่ยนงานอยู่เสมอ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อยากจะออกอยากจะเปลี่ยนงานเสมอแล้วมักจะมีคนมาพูดจาให้เกิดความ สับสน วุ่นวายใจและไม่มั่นใจเกิดขึ้น นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยหลังวันเกิดไปแล้ว ดวงชะตาจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เจ้าชะตาจะอยากจะเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนงานตามที่คิดนะครับทำงานอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ลาคลอดอยู่ค่ะ
ลาคลอดใช่ไหมโอ้แสดงว่าคลอดยังอ่ะ
ค่ะ คลอดแล้วค่ะ เมื่อวันที่5 ธันวาค่ะ
แสดงว่าหลังเมษายนนี้ก็ได้กลับไปทำงานได้ก็อาจจะมีได้ทำงานดีๆได้ตำแหน่งงานเพิ่มเลยครับ
อ๋อ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อยากกลับไปทำไหม
อยากกลับไปทำงานค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ทำงานบริษัทค่ะ ขายบ้านค่ะ ทำบัญชีค่ะ
โอเคงั้นก็ได้อย่างใจคิดเลยครับตำแหน่งงาน ขึ้นเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ ในปีหน้านี้ขึ้นแน่นอนมีการขึ้นเงินเดือนบริวารลูกค้าจะเยอะลูกค้าจะชอบจะชื่นชอบในฝีไม้ลายมือของเรานะครับ
ค่ะ
เจริญครับอันนี้ถือว่าดีครับ
จะมีโชคไหมคะ
โอ้นี่มันยิ่งกว่าโชคลาภอีกนะเนี่ย คุณขายบ้านอย่างน้อย
อ๋อ ไม่ได้แผนกขายค่ะ อยู่ทำบัญชีให้เขาค่ะ
ได้ขึ้นเงินเดือนครับ ได้ขึ้นเงินเดือนได้เลื่อนตำแหน่งอยากจะเปลี่ยนไปทำงานไปตำแหน่งอื่นก็ได้เปลี่ยนนะ
อ๋อ
ครับอยากเปลี่ยนไหม
ก็อยากไปทำงานที่อื่นนะคะ
อยากทำงานที่อื่นเลยใช่ไหม
ค่ะ
อยากทำงานที่อื่นเลยก็ได้นะผมก็โอเคอยู่นะในปีหน้าเนี่ยถือว่าดวงดีนะไม่มีอะไรเสียหายเรื่องความรักก็ดีนะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ
ค่ะ
ถือว่ากุดลักนะแต่ตอนนี้นะสวดมนต์เยอะๆทำบุญมากๆไปขัดห้องน้ำวัดเลย นะ
ค่ะ
เพราะราหูมันอยู่กับเราอะเราต้องไปทำในสิ่งปฏิกูลไปขัดห้องน้ำวัดให้สะอาดแล้วเราจะดวง
อ๋อ
จะดีขึ้นประคองดวงช่วงนี้ให้พ้น15 เมษายนแล้วจะดีขึ้นหลังวันพ้นวันเกิดแล้วพ้น15 เมษายนสบายแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณกาญจนา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยิน <laughs>
<laughs> สวัสดีพี่ผมเรียกพี่นานะ
ค่ะ
พี่นาเกิดวันที่เท่าไหร่
วันจันทร์ค่ะ
พี่นาเกิดวัน
27 ธันวา2514ค่ะ 18 นาฬิกา
ขออีกรอบหนึ่ง
27ธันวา2514
อย่าดุกับผมสิ
<laughs>
27 ธันวาคม 2514นะเกิดวันจันทร์
ค่ะ
อายุเท่าคนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
เท่ากันค่ะ
ตอนนี้อายุ42ปีเต็มย่าง43นะ
แต่ ไม่ 41
41ย่าง42โอเค โอเคเกิดวันจันทร์นะ
ค่ะ อยากจะถามอาจารย์ว่าเลยวันเกิดมาแล้วจะดีขึ้นหรือยัง
เลยวันเกิดจะดีขึ้นหรือยังงั้นผมเอางี้ก่อน
เดี๋ยวจะขอบคุณอาจารย์ก่อน
เรื่อง
เรื่องลูกชายอะค่ะอาจารย์ที่ปีที่แล้วคุยกันว่าเขาจะจบไม่จบอะไรเงี้ย และอาจารย์บอกว่าให้ตามอาจารย์ตลอดวันไหนอาจารย์อยาก
ครับผม
จะสอนอาจารย์อยากจะรับงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสั่งลูกชายบอกให้ตามติดอาจารย์แล้วลูกชายว่าแม่ต้องทำขนาดนั้นเหรอ ต้องทำสิ ตอนนี้เขาจบเรียบร้อยแล้วอาจารย์ขอบคุณมาก
ดีมาก วันนี้มันข่าวดีมากๆเลยนะเนี่ยถือว่าเป็น
แล้วเพื่อนเขาอะไม่ทำแบบเนี้ย เป็น10 คนไม่มีใครจบ
<laughs> 3 4 5 โอ้ย
<laughs> ก็เลยขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรดวงชะตาเขาเป็นอย่างนั้นผมมองว่าจังหวะจากคนเขาต้องทำอะไรนั่นเองขอบคุณมากๆสำหรับคำชมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
ผมบอกก่อนในครึ่งปีแรก ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษา นะถึงแค่เมษาพอ5 เดือนแรกนะ ทำใจนิ่งๆใครจะพูดอะไรก็เย็นไว้ เย็นไว้โยมนะ
เย็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วอาจารย์
<laughs> โดนแม่ใครก็ว่าใครก็ว่าใครก็บ่นแหมหาว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้
โดนตลอด
อายุเดช เงินยืมเงินเราก็ไม่คืนอีก เราไปยืมเงินเขาก็ไม่ยอมให้เรายืมเขายืมเราเราให้เราไปยืมเขาเขาไม่ให้เราทวงเขาด่ากับเรากลับมาเขาว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้15 เมษาเจอกันไปทวงได้คืนแน่นอน
ค่ะ
ดวงเนี้ยมันต้องรอ15 เมษารอปีมะเสงเต็มองค์เมื่อไหร่นะงูเต็มเมื่อไหร่นะงูเต็มงูเล็กเต็มองค์เมื่อไหร่นะ สบายแล้วงานนี้ของเราแล้วงานนี้ ถึงทีของเราบ้างแล้วตอนนี้ อยากทำอะไรทำได้หมดอย่างที่คิดนะฮะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
รับงานทำที่บ้านค่ะอาจารย์
งานอะไรอ่ะ
ทำผ้าค่ะ
ทำผ้าเหรอครับดี ทำผ้าตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ
ศิลปะอะไรต่างๆเดี๋ยว15 เมษายนจะดีขึ้นแต่ช่วงนี้จะเจอลูกค้าติตำหนิ แก้ ปรับปรุงอยู่เรื่อยๆอย่าได้คิดอะไรทำไปเรื่อยๆเพราะว่านั่นคือผลงานจะส่งให้เราในภายหน้าและจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองในภายหน้านะครับ
อาจารย์คะสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
สุขภาพนะฮะสุขภาพในช่วงของปีนี้ในช่วงของ6 เดือนนี้ไม่ค่อยดีนะครับการปวด การแพ้ภูมิแพ้ อันนี้ผมมองเรื่องการแพ้ผิวหนังนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของอยู่ดีอายุประมาณนี้สิวขึ้นอีกหรือผิวแห้งแตกกรอบ หรือปวดมือ แบบมันเจ็บปลายนิ้วปลายมือปลายเท้าอะไรพวกนี้จะเกิดอาการพวกนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้มันก็เริ่มชาแล้วอาจารย์
ประมาณนั้นครับเดี๋ยวพอหลัง15
อืม
เมษายนอาการพวกนี้จะหายช่วงนี้ให้พยายามเหมือนประมาณว่าลองไปนวดแผนไทยดูให้เขาให้เลือดลมมันเดินให้สะดวกนะ
ค่ะ
เพราะดาวอังคารอยู่เราคือดาวธาตุลมมันจะปวดตามข้อหรือตัวตามนิ้วมือให้เลือดลมมันเดินผ่านให้ดีๆนะครับ
แล้วปีนี้ปีชงเป็นไงบ้างอาจารย์
ไม่ชงครับ
อ๋อไม่ชงใช่ไหม
ช่วง5 เดือนแรกนี่ถือว่าถ้าชงก็ถือชงกินอร่อยแล้วครับงานนี้
เพราะทำบุญรับไปแล้วอาจารย์ไม่เป็นไร
ครับผม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวหลัง15 เมษายนเดี๋ยวดีเองคือยังไงก็เจอพิษก็เจอคนนินทาเจอคนว่าใส่ร้ายหรือคนติเตียนผลงานที่เราทำเป็นเรื่องปกติ
การเงินหลังเมษาก็จะดีขึ้นนะ
ใช่ครับหลังเมษาการเงินดีขึ้นครับ
แล้วใจถามนิดนึงลูกชายอ่ะมะเสงอ่ะชงไหมอ่ะ
ลูกชายมะเสงเหรอ
อ่า
ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
เอาไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs>
<laughs> ลูกชายอายุเท่าไหร่ล่ะ
เออมีนาเนี่ย23เต็มอาจารย์
23
อ่า
เต็มย่าง 24 23ย่าง24ผมมองตรงนี้ก่อนเลยนะ
ใช่อ่ะ
มองจากดวงเกิด ของ บริวารอายุเดช อ้อนี่เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งนี่จะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนงานเขาได้งานนี่
ค่ะเขาทำแล้วตอนนี้
โอเคครับเจริญรุ่งเรืองงั้นเราคุยกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณมากมากครับโอเคครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับผมอาจารย์ขจรแฟร์สุวรรณนะครับผม ได้ทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็ หรืออยากใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะฮะดูการส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างเล็กน้อยไม่แพงครับคุยกับผมได้คุยกันสนิทเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเบอร์ที่ 081 0811748294 นะครับ 0811748294 แต่ท่านใด อยาก ตอบอยากถามเนี่ยอย่างเงี้ยอีก เข้าไปในแฟนเพจใน Facebook นะฮะ คีย์เข้าไปเลยนะครับเขียนตรงๆเลยครับอาจารย์ขจรแฟงสุวรรณเจอผมแน่แล้วไปฝากข้อความไว้ผมตอบทุกคำตอบนะครับ สวัสดีครับ